勝ったらまたさらにその次の目標というのがあって。
สิ่งที่ยากกว่าที่ 1 คือการดำรงตำแหน่งแชมป์เป็น 2 ปีซ้อนครับ
ถ้า good มันยังไม่พอ มันต้อง great ด้วย ครับผมโอมชัยพลโยธานะครับ ก็เป็นนักแข่งทีม MITSUBISHI RALLIART เมื่อปีที่ผ่านมา เราได้เป็นแชมป์ก็เหมือนเป็นโจทย์ยากนิดนึง การเป็นแชมป์มันยากแล้ว การรักษาแชมป์มันยากกว่า
ちょっと8月開催ですよね。すごくたくさん雨が降るんで、路面がもうぬたぬたになる。非常にマッドコンディションになると思うんですよ。2023は、新型トライトンのね、登場ということで、もうアクロでずっとテストして、パフォーマンス、ラリーのパフォーマンスっていうのはものすごい上がってきたんですね。
อะไรที่พัฒนาขึ้นบนรถยนต์คันนี้ก็คือทุกอย่างและมีการพัฒนาจากปีที่แล้ว 100% ครับ
ผมไม่ได้มองคู่ต่อสู้อยู่แล้วครับ เพราะผมไม่เคยหยุดพัฒนาครับ ผมพัฒนาตัวเองตลอดไม่เคยหยุดนิ่งเลย พร้อมแล้วครับ ก็ถ้ามี 5 เกียร์ ผมคิดว่าผมไปที่ 5 ครึ่งนะครับ
ทุกคนอยากได้ที่หนึ่ง ไม่งั้นไม่รู้จะมาแข่งทำไมอะครับ
今年はね、参戦2年目の2連勝ですよね。世界中のね、方々にそのトライトンの素晴らしさを広めていきたいなというふうに思います。
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.